สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถมือสองครับขออนุญาตมาอัปเดต รถมือสองให้พี่น้องชมนะฮะ สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ Isuzu D-Max นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับผม รถบางเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ ขายเงินดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ เงินดาวน์ สามหมื่นเก้าพัน สำหรับลูกค้าที่อยู่เขตสุรินทร์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดสารคามนะครับศรีสะเกษออกได้นะครับผม คันนี้ผ่อนกับผมโดยตรงนะฮะ งวด สี่พัน บาท สี่สิบแปด งวดนะครับผม ดาว สามหมื่นเก้าพัน รับรถเลย ผ่อนกับทางร้านนะครับผม ท่านใดชื่นชอบก็ จะมาดูรถก่อนได้นะครับผม คันนี้บางเดิมนะครับ หน้าตาเดิมนะครับคันนี้ครับ เป็นข้าวหลามตัดนะครับคันนี้ครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ตั้งราคานะครับผมเงินดาวน์ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ รับรถทันทีนะครับผม พี่น้องท่านใดที่เครดิตเสียนะครับ ไม่สามารถออกรถได้นะครับ ก็มาออกกับผมได้เลยนะครับผม ดูรถที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ คันนี้นะครับวิ่งประมาณ สามแสน กิโลนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมเดิมๆนะครับ ขับทางไกลได้เลยนะครับ จะไปวิ่งงานก็ได้นะครับผม ครับนี่นะครับของเครื่องยนต์นะเป็น ตัวนี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็มองหารถใช้นะครับผม ตัวขาหน้าเดิมๆเลยนะครับ เพจเดิมนะครับผม นี่นะเรามือล้วงเลยก็รู้นะฮะนี่มาจากโรงงานเลยนะครับผม หมดมันจะสั้นนะครับ มองหารถใช้นะครับอย่าลืมนะครับ มาชมกันได้นะที่บ้านแต้นะครับ วางดาว สามหมื่นเก้าพัน รับรถกลับบ้านเลยนะครับ ที่อยู่ต้องเป็นหลักแหล่งนะครับผมบ้านเลขที่บัตรประชาชนต้องเป็นอ่าต้องตรงนะครับผมนะฮะเราถึงจะให้นะครับ คนค้ำก็ต้องเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะครับจะเป็นใครก็ได้นะครับผมที่สามารถอ่าติดตาม คุ้มครองรถนะฮะคันนี้ได้นะครับก็คือประมาณง่ายๆว่านะครับเจ้าของเจ้าตัวรถไปทำงานนะครับ ก็ติดต่อไม่ได้ก็จะให้คนที่ค้ำประกันนะครับเป็นคนติดต่อให้นะครับผม ท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมนะครับมาชมกันที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ดาว สามหมื่นเก้าพัน ส่งเดือนละ สี่พัน บาท สี่สิบแปด งวดนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณครับ